ใครเคยเจอปัญหากับการต้องรับคำตอบจากใครบางคน แต่สิ่งที่ได้รับคำตอบกลับไม่ชัดเจนดูกำกวมเหมือนพยายามหลีกเลี่ยงเลี่ยงที่จะตอบหรือกลับกันนะเราเคยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เกลาคาเฟ่พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ เหมือนอยู่ในคาเฟ่พลังบวก ที่รวบรวมวัตถุดิบคุณภาพ พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารสมองและยาใจให้กับทุกคนที่เข้ามา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ร้านเกลาคาเฟ่อยู่กับผมวิทย์บาริสต้าประจำร้านรายงานตัวอย่างเช่นเคยครับผม วันนี้แน่นอนนะครับวิทย์มาพร้อมกับเมนูครัวซองเนยสด ที่จะชวนให้ทุกคนเนี่ยได้มาชิมกันต้องบอกก่อนได้เลยว่าตอนนี้มันหอมมากๆเลยนะครับหอมเนยหอมตัวแป้งนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมวันนี้วิทย์ต้องเอาเมนูครัวซองเนยสดมาด้วยเนี่ยต้องยกตัวอย่างแล้วก็พูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับถามทุกคนก่อนเลยในวันนี้ที่มาฟังกันนะครับว่าใครเคยเจอปัญหากับการต้องรับคำตอบจากใครบางคน แต่สิ่งที่ได้รับคำตอบกลับไม่ชัดเจนดูกำกวมเหมือนพยายามหลีกเลี่ยงอ่าหลีกเลี่ยงที่จะตอบหรือกลับกันนะเราเคยเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราเคยเป็นคนที่ไม่กล้าที่จะให้คำตอบกับสิ่งที่เป็นคำถามตรงหน้าบ้างหรือเปล่า หรืออาจจะพยายามตอบหรือว่าหลีกเลี่ยงด้วยการอ้อมๆนิดๆนะครับอ้อมๆเพื่อให้เราเลี่ยงคำถามหรือสถานการณ์นั้นๆไปก่อน เอออย่างง่ายๆวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของการกล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็แสดงมันออกมาอย่างตรงไปตรงมาบนพื้นฐานที่ผู้ฟังเข้าใจนะครับแล้วก็ยอมรับได้ด้วยอืม ต้องบอกก่อนว่าทำไมต้องเข้าใจและยอมรับได้เพราะบางทีเนี่ยการที่เราพูดออกไปแล้วเราไม่ได้แคร์ในส่วนของผู้ฟังเนี่ยมันจะเป็นการพังทำลายนะพังทลายในความสัมพันธ์นั้นๆเลยต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะพูดอะไรไปเนี่ยเราต้องมาชั่งใจแล้วก็ดูกันนิดนึงเพราะว่าการกล้าที่จะตัดสินใจทางใดหรือทางหนึ่งเนี่ยต้องบอกก่อนนะเราเนี่ยใช้กับสถานการณ์กับบุคคลหรือบทบาททางสังคมเนี่ยที่ต่างกันไป เรายกตัวอย่างให้เห็นเข้าใจง่ายๆก่อนนะครับว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราต้องอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจ เราจะต้องตัดสินใจนะครับปฏิเสธกับบุคคลที่เราเคารพอ่าแน่นอนครับเราก็จะหาสถานการณ์หรือว่าเล่าเรื่องที่สอดคล้องนะครับ มาอธิบายด้วยความนอบน้อมเป็นสเต็ปขั้นเป็นตอนนะครับ แต่กลับกันแต่ถ้าเป็นคนไม่รู้จักล่ะอ่าอาจจะเป็นยกตัวอย่างง่ายๆเลยเป็นพี่ๆ telesales หรือพี่ๆที่ขายประกันนะครับโทรมาขายสินค้าโทรมาแนะนำอะไรบางอย่างให้กับเราถ้าเราได้รับสายปุ๊บเราก็มักจะบอกปัดไปอย่างไม่มีเยื่อใยกันเลยซึ่งไม่แปลกนะครับแต่เราเนี่ยอาจจะลืมคิดไปว่าถ้า เป็นเราล่ะต้องไปทำหน้าที่ telesales ต้องไปทำหน้าที่ฝ่ายประกันต้องไปทำหน้าที่โทรมาแนะนำสินค้าให้กับลูกค้าหรือต้องโทรไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเพื่อได้รับคำตอบ แล้วเจอกับคำตอบที่แรงๆเจอกับคำตอบที่รู้สึกทำให้ไม่สบายใจเหมือนโดนปฏิเสธออกมา เราจะทำกันยังไงเราจะรู้สึกยังไง อืมอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าด้วยความเป็นอาชีพเนาะ เราเนี่ยก็เข้าใจแหละว่าบทบาทการทำงานมันแตกต่างกัน แต่อยากให้ทุกคนลองรู้สึกครับว่าวันนี้ถ้าเราตอบสิ่งแย่ๆตอบสิ่งที่แรงๆออกไป ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไงบ้าง แน่นอนครับบางทีเนี่ยเราอาจจะหลีกเลี่ยงความรุนแรงโดยเลี่ยงการปฏิเสธบอกว่าอ๋อตอนนี้ยังไม่สะดวกนะ อะแล้วคำว่ายังไม่สะดวกนะเนี่ยมันก็ดูแบบว่าเอ๊ะจะซ้ายหรือจะขวาหรือจะไม่หรือจะใช่นะครับซึ่งแน่นอนว่าลองนึกตามดูเนาะถ้าทุกคนได้ยินว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกนะเราจะรู้สึกยังไงครับเอ๊ะสนใจหรือเปล่าแต่ไม่ว่างตอนนี้เอ๊ะหรือจะเป็นอืมไม่สนใจแล้วก็ไม่สะดวกด้วย ซึ่งแน่นอนว่า ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่ไม่กล้าตัดสินใจหรอก แต่เชื่อเลยว่าทุกคนตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วครับผมตัดสินใจไปว่าไม่อยากเอาหรือจะเอาแต่ไม่กล้าที่จะแสดงมันออกมาอย่างตรงไปตรงมาบนพื้นฐานการสื่อสารที่ไม่ทำลายน้ำใจคนฟังมากกันนั่นเอง แน่นอนว่าวันนี้แหละที่เรามาคุยกับเจ้าตัวครัวซองเนยสดอ่าเป็นเมนูไฮไลท์ที่บอกได้เลยว่า มันเปรียบเสมือนครับขนมปังอ่ะกระบวนการวิธีนะมันเกิดจากการเอาแป้งมารีดนะครับ ทับด้วย layer ของชั้นเนยนะครับทับกันไปเรื่อยๆทับกันไปเรื่อยๆสลับกับแป้งเนี่ย ทำออกมาจนเป็นครัวซองเนยสดที่หอมกรุ่นนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่ามันเปรียบเสมือนบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในจิตใจของเราครับที่มันซับซ้อนมีการพับหลายๆชั้นเก็บเอาไว้หรือว่าคล้ายกับความคิดของเราที่ดูเผินๆว่าอาจจะไม่ได้ถูกเรียงลำดับชั้นทำให้คิดหรือสื่อสารออกมาได้เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรแต่มันก็ไม่ยากเกินนะครับที่เราจะปรับเปลี่ยนแล้วก็อธิบายออกมาให้เข้าใจได้ถ้าเรารู้วิธีแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เป็นเราก็จะเจอความลงตัวของชีวิตแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นทั้งกับตัวเราแล้วก็คนอื่นอีกด้วยนะครับเหมือนกับความลงตัวของเจ้าตัวครัวซองเนยสดตัวนี้นะครับว่ามันอร่อยแล้วก็หอมกรุ่นเนี่ยที่จะมาเสิร์ฟให้กับทุกคน ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาเริ่มต้นจากการเข้าใจกันก่อนนิดนึงนะว่าการตัดสินใจและพูดออกมาเนี่ยมันเป็นความสำคัญที่ เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในชีวิตเลยถ้าเรามีเนี่ยแล้วเราสามารถใช้มันอย่างถูกวิธีได้เนี่ยมันสำคัญมากๆเพราะว่าอะไรมันเป็นสิ่งหนึ่งสำคัญในชีวิตครับเพื่อให้เราแสดงความคิดเห็นและแสดงอารมณ์ของเราเนี่ยได้อย่างมั่นใจอย่างที่วิทย์ได้ยกตัวอย่างไปนะครับในเหตุการณ์ก่อนหน้าว่าการไม่ชัดเจนในการให้คำตอบมันแสดงถึงความลังเลหรือไม่มั่นใจที่จะตัดสินใจหรือรับสิ่งต่างๆเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของความรู้หรือโอกาสนะครับหรือแม้กระทั่งการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนอกจากนี้เนี่ยการกล้าที่จะตัดสินใจนะครับ และสื่อสารมันออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่าไม่ต้องการหรือว่าต้องควรจะปฏิเสธอะไร หรือว่าถ้าต้องการเนี่ยควรจะนอบน้อมน้อมรับแล้วก็แสดงความต้องการนั้นออกมา มันคือทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งครับของการเป็นผู้นำอ่ามันไม่ใช่แค่ว่าวันนี้เราเนี่ยจะรู้สึกว่าเรามีความมั่นใจแล้วนะมันยังต่อยอดให้กับชีวิตของเราได้ด้วย มาถึงจุดนี้เนี่ยทุกคนพอจะนึกต่อได้แล้วเนาะว่าการที่เราจะต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจพูดมันออกมาเนี่ยเป็นคำพูดหรือการกระทำที่มีส่วนสำคัญเนี่ยมันสำคัญยังไงเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงว่าการที่เราจะสามารถกล้าตัดสินใจได้นะครับและแสดงมันออกมาอย่างตรงไปตรงมาบนพื้นฐานที่มีผู้ฟังเข้าใจและยอมรับได้ไม่พังทลายในความสัมพันธ์นะเริ่มจากอะไรกันดี เริ่มจากอันนี้เลยอันแรกง่ายๆนะครับถ้าเราจะต้องพูดอะไรเรารู้แล้วว่าวันนี้เรามีนัดที่จะต้องปฏิเสธหรือยอมรับแน่นอนครับว่าเราควรจะทบทวนสิ่งที่ต้องการพูดก่อนบางคนไม่เคยพูดไม่เคยมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวเลยก่อนที่จะพูดออกมานะครับหรือตัดสินใจเนี่ยเริ่มต้นด้วยการทบทวนความคิดหรือสิ่งที่ต้องการพูดออกมาก่อนในกรณีที่เป็นการตัดสินใจเนี่ยคิดให้ดีครับว่าตัวเลือกเนี่ยผลมันจะเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างนะฮะอยากให้ลองลำดับและลองนึกถึงอนาคตดูนิดนึงนะครับถัดมาก็คือวางแผนคำพูดครับ เราอาจจะเตรียมคำพูดไว้ล่วงหน้าเนาะนึกเผื่อไว้เลยก่อนนะฮะว่าถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยจะตอบลักษณะแบบไหนคำพูดประมาณไหนดีเพื่อให้เรานะครับมีเวลาในการที่จะเรียบเรียงลำดับคำพูดนะฮะให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นและในส่วนนี้เหมือนกันเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าเพิ่มคลังคำศัพท์ในหัวเราก่อนให้มันมากขึ้น บางทีนะครับการที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่สามารถนึกขึ้นได้เนี่ยมันเป็นการที่ไม่ใช่ว่าเราสื่อสารไม่เป็นนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าจะใช้คำพูดไหนที่มันเหมาะสมและมันดี เลยหยิบคำใช้ที่มันแบบเป็นคำที่ง่ายๆคล่องปากออกมาก่อนอย่างเช่นคำว่าไม่คำที่ว่าห้ามคำที่มันดูแรงๆปฏิเสธตรงๆไปเนาะตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าเอาแล้วเราจะเอาคำศัพท์มาจากให้มันเพิ่มขึ้นในหัวแนะนำครับลองไปอ่านบทสัมภาษณ์ของนักแสดงนะครับที่เขาตอบสื่อหรือนักการเมืองที่เขาตอบกับทีมนักข่าวต่างๆนะครับหรือว่าหาเวลาอ่านนะครับนิยายก็ได้เพราะอย่างการอ่านหรือว่าการเข้าใจบทบริบทต่างๆเนี่ยเราจะรู้วิธีการครับรู้วิธีการที่นี่คือเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นนะครับซึ่งมันสามารถช่วยเสริมความมั่นใจและความรู้สึกให้เราเนี่ยในการพูดแล้วก็ตัดสินใจได้ง่ายอีกด้วยนะครับผม ถัดมาก็คือฝึกฝนความมั่นใจอ่ะอันนี้เรารู้ละเรามีคลังคำศัพท์แล้วเนาะแต่ความมั่นใจครับมันก็จะแสดงออกมานอกจากคำพูดแล้วก็จะมีเรื่องของสีหน้าท่าทางด้วยเนาะเราอาจจะฝึกฝนนะครับจัดการกับความกังวลต่างๆตรงนี้ผ่านจากการที่เรามาพูดนะครับพูดคุยหรือว่าพูดกับใคร ที่เราไว้ใจได้ เช่นเพื่อนๆ ครอบครัวของเราเพื่อนสนิทนะครับ อย่างณปัจจุบันเนี่ยมันง่ายมากเลยคือการออกมาไลฟ์สดนะครับ อันเนี้ยก็ช่วยได้นะครับ ออกมาเล่าเรื่องราวหรือว่าแสดงความคิดเห็นต่างๆ ให้มันดูเอ่อเป็นธรรมชาตินะครับ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของการจัดการกับความกังวลเนี่ย คือไอ้ความกังวลเนี่ยมันคือความกลัวครับ กลัวที่อาจจะเป็นอุปสรรคทำให้เราเนี่ยไม่กล้าพูดหรือตัดสินใจ ลองหาวิธีครับในการจัดการกับความกังวล เช่นการหาข้อมูลเพิ่มเติมอย่างที่เราเล่าไปนะครับ แล้วก็ลองนึกถึงเหตุการณ์ผลกระทบ ถ้าพูดแบบนี้ คนแบบนี้จะรู้สึกแบบนี้อ่าลองนึกถึงจินตนาการ หรือลองนึกถึงว่าถ้าเราพูดคำพูดแบบเนี้ยใส่ตัวเรา เราจะรู้สึกยังไงนะครับ คนอื่นคงจะรู้สึกใกล้ๆเคียงกันเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คืออยากจะให้ทุกคนนะครับทำความเข้าใจถึงตนเองนิดนึงว่าการทำความเข้าใจถึงความรู้สึกอะความคิดเป้าหมายแล้วก็ความต้องการของตนเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรากล้าและมั่นใจในการพูดและก็ตัดสินใจได้ง่ายด้วยเนาะเพราะบางทีอะถ้าเราไม่แบบว่าทำความเข้าใจเราก่อนว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้เนี่ยการที่เราไม่รู้เลยอะเราก็ไม่สามารถจะตอบได้ถูกต้องไหมฮะอืมตรงนี้แหละมันคือสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับความกล้าหาญในการตัดสินใจแล้วก็พูดออกมาเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างต้องใช้เวลาอืมต้องใช้เวลาในการพัฒนานะครับไม่ต้องกลัวที่จะทดลองแล้วก็เรียนรู้นะครับจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผิดเราเรียนรู้กับมันนะครับเพื่อที่จะเติบโตแล้วก็พัฒนาศักยภาพนะครับในการตัดสินใจและการพูดของเราที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเอง ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเมนูครัวซองเนยสดนะครับที่พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนได้อิ่มเอมใจกันอย่างเต็มที่เลยเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจกันบ้างหรือเปล่า แน่นอนว่าเหมือนเดิมนะครับถ้าใครรู้สึกแบบแฮปปี้รู้สึกว่าชอบมากๆอย่าลืมครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาที่เกลาคาเฟ่ถ้าเมนูที่วิทย์เตรียมมาให้เมนูครัวซองนัดเนยสดถูกใจหรือมีประโยชน์กับใครใกล้ตัวของเรานะครับอย่าลืมแชร์ส่งต่อสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารักกันอีกเช่นเคยครั้งหน้านะครับอย่าลืมแวะมาใหม่ได้ในวันจันทร์ที่สามของเดือนหรือสามารถติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Klaoshow หรือจะเป็น Spotify ของทางเกลานิสัยอันตราย Podcast นั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ชีวิตให้มันดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ทางเกลาเนี่ยเรามีหนังสือที่เรียกว่า Self Help นะครับที่จะแก้ Pain Point อย่างถูกจุดนะครับตรงประเด็นและก็เห็นผลชัดด้วยเขียนโดยพี่พิงพิงนะครับ ซี อี โอ บริษัทเกลาสามหกห้าของเรานั่นเองนะครับกับหนังสือ How to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิมซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยปรับ mindset นะครับ up level skill นะครับ kill ego แล้วก็เติบโตสู่ความสำเร็จอีกด้วย แล้วก็เหมาะสมกับคนแบบไหนนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนนิสัยปรับไลฟ์สไตล์ของเราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตเพิ่มพลังใจให้กับชีวิตของเราใครที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบผมพูดมาอยู่แล้วก็รีบไปเลยนะครับสามารถไป สั่งซื้อหนังสือดีๆแบบนี้ได้ที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตราย หรือว่าไปซื้อในที่อ่าร้านหนังสือใกล้คุณก็ได้ แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ชั้น Bestseller เรียบร้อยนะครับ ใครที่กำลังหาหนังสือเล่มนี้อยู่ ก็สามารถเดินไปที่ร้านหนังสือใกล้คุณได้เลย แต่ที่ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วเนี่ยก็คือมาที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตราย แล้วก็ติดต่อทางน้องแอดมินได้เลยนะครับ วันนี้วิทย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าครั้งหน้าอยากจะชิมเมนูแบบไหนเนี่ย คอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับ วันนี้วิทย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ